ครับผมมาถึงตรงนะวิถีชีวิตธรรมชาติยามเช้านะครับผม ดูบรรยากาศให้ก่อน ดูบรรยากาศก่อนนะตอนเช้าเช้าเช้านี้ตอนนี้ก็ หมู กำลังกินข้าว นะฮะหมูกำลังกินข้าวแล้วก็ ก็จะมีนะฮะเห็นวิถีชีวิตของเขา ก็จะมีผู้เฒ่านะกำลังจูงควายไปนาไปไร่ไปนานะ จะให้ดู บรรยากาศยามเช้านาๆนะผม มาดูหมูก่อน หมูกินข้าว ตอนนี้กำลังจะเอาควายไปนานะฮะ ตามประสาวิถีชีวิตท้องถิ่น ของชุมชนชาวเชียงตุงนะครับผมมีไก่มีเป็ดมีหมูหมางัวควาย ดูหมูกินข้าวแบบใกล้ชิดนะฮะ หมูที่นี่ก็เลี้ยงกันแบบธรรมชาติครับผมตัวนั้นเป็นคอกควายนะฮะเดี๋ยวผู้เฒ่าก็กำลังจะเตรียมควายไปไปนานะครับผมดูควาย อันลูกน้อยตัวเผือกนั้นมันเกิดได้กี่เดือนกี่ปี ไว้วานี่มันได้กะปีนึงถึงได้กะ โอ้พอใหญ่แล้วเนาะ อันอายมันนี่ปีแล้วที่มากับนึงตัวน้อยหมกมันนี่มันเดี๋ยวนี้อันนั้นเป็นอายมันนะ สองปีอะ อ๋อ ครับผมดูควาย พี่ชายตัวดำน้องชายตัวขาว วิถีชีวิตธรรมชาติ นะดูที่เขากำลังจูงควายมา ตรงนี้หมูกำลังกินข้าวนะควายกำลังจะเข้าเข้านา เอาตัวน้อยก็แล่นจอมกลแม่มันเนาะ ไปแล้วครับผม เตรียมไปสู่ทุ่งนาที่อยู่ของวัวควายนะตัวนี้ ไอ้ไอ้น้องตัวขาวพี่ชายตัวดำ เมื่อเมื่อเมื่อหน้า อ๋อหมอทั้งพุ่นเนาะ อ๋อ ครับผม ไปเรียบร้อยจูงควายเมื่อนา กับบรรยากาศเช้าๆยามเชียงตุงนะผมดูบรรยากาศนะ ตัวนี้บ้านตรงสีนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดชุมชนนั้นนัดนะฮะ ครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีชีวิตของ เรียกว่าท้องถิ่นนะครับผมกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นชุมชนหมู่บ้านไทยเหนือนะฮะ ไทยเหนือเมืองบ้านตรงซีเมืองเชียงตุงนะครับผม ขอบคุณครับผม